ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ สวัสดีครับกลับเข้าสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับ คลิปนี้เราทำกันมาจนถึงบันทึกการผจญภัยทิวทัศน์ที่ไม่คุ้นชินของนักผจญภัยจนถึงเล่มที่ 9 แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ เล่มที่ 9 นี้ ความยากของเขาเนี่ยคือเพื่อนๆต้อง มาในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าช่วงเวลา 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 40 กว่านาทีจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ก็ผมแนะนำว่าถ้าตกกลางคืนเนี่ยพยายามรีบทำเพราะว่า มันมีหลายพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าโดเกบีโผล่ขึ้นมานะฮะ นี่เลยโดเกบีโผล่ขึ้นมาแล้ว จุดหนึ่ง นะครับ1ใน 5 1ใน 5 จุดนั้นก็คือเกาะแฮโมนี่เอง นะฮะ เราต้องมาที่เกาะแฮโมตรงทางเชื่อม นะครับ สมมุติว่าคุณวิ่งมา ตรงทางเชื่อมแบบนี้ เรากำลังจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมที่แบบว่าเราจะไปเก็บกล่องเก็บอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ให้เรา มองไปข้างหน้านะครับ จะเจอ โดเกบียืนเต้นอยู่ตรงนี้ จุดต่อมาสำหรับที่เราจะเก็บโดเกบีนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเราทำเล่ม 9 เนี่ย แนะนำว่าหาตัวละครหนึ่งไปยืนเฝ้าตรงนี้จะดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายเราไม่ต้องเร่งเวลาเท่าไหร่ จุดต่อมาที่แนะนำคือติ๊กจุดมาบริเวณนี้นะครับ ติ๊กจุดมาบริเวณนี้เนาะเพื่อที่เราจะมาหาโดเกบีกัน อ่ะตรงนี้โดเกบีอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปรับชมเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจุดที่ติ๊กมานะ เพื่อนๆครับ จุดนี้โดเกบีจะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นไปได้ พยายามค่อยๆสไลด์ลงไปนะครับ ตรงก้อนหินพวกนี้ นะ เพราะว่าคุณมีโอกาสเจ็บมาก แล้วก็ ขออภัยด้วยที่มันมืดนะ เดี๋ยวถ้ามีจุดเดี๋ยวผมจะปัก เต็นท์นะอ่ะ วางได้ไหม โอเค อุ้ยผมมีอยู่แล้วนี่หว่า เราก็ซื้อเตรียมไว้เหมือนกันนะเนี่ย นี่เลย นะครับ คือจุดเนี่ยที่โดเกบีอยู่จะอยู่ด้านล่างนะครับ จะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้มันจะเป็นภู หน้าผา แต่ว่าที่แนะนำให้มาข้างบนเนี่ย เพราะว่าเราจะได้สไลด์ลงมานะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะลงมา คือเราจะขึ้นบนนี้ลำบาก นะครับ อ่ะ สนทนาซ้ำๆไม่ได้อะไรขึ้นมานะ ก็ การละเล่นที่ยอดเยี่ยม มีความรู้ตรงนี้ด้วยนะฮะ เดินถอยมาหน่อย มีความรู้ตรงนี้นะ โอเค คือถ้าเพื่อนๆมอง ถ้าถามว่ามาจากฝั่งนี้ได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันควรจะเป็น ม้าเพกาซัสนึกออกใช่ไหม อ่ะตัวที่จะมาได้เนี่ยมันต้องเป็นเพกาซัสแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ใช่เพกาซัสเนี่ยคุณจะมาอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับตรงนั้นคือเส้นทางที่ safe ที่สุดสำหรับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จุดต่อมา ผมแนะนำให้ทุกคน ติ๊กไปที่สถาบัน ชองซานนะครับแบบนี้นะเพราะว่าเราต้องขึ้นไปบนภูเขา เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่สถาบัน ชองซานนะครับ จุดที่เราต้องมานั่นก็คือ ด้านบนนี้เห็นไหมโดเกบียืนเต้นอยู่นะครับ จุดนี้ง่ายนะถ้าเอาเข้าจริงจุดนี้ง่ายนะครับ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เราก็คุย เสร็จเรียบร้อยครับ ปึ๊บ ต่อไป คือที่เห็นผมรีบๆเนี่ยเพราะว่าเวลามันมีจำกัดครับจุดต่อมาครับคือบริเวณตรงนี้ นะ เราต้องรีบนะครับเพราะว่าช่วงกลางคืนผมบอกเวลาผิด คือ 4 ทุ่ม จนถึง 7 โมงเช้านั่นคือช่วงเวลา กลางคืนนะครับหรือช่วงเวลาที่ monster มันจะเก่งกล้าสามารถขึ้นนะเวลาคุณตี พวก monster ตอนกลางคืนเนี่ย บางตัวก็จะเก่งขึ้นคุณจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้มันเก่งขึ้นมันแรงขึ้นนะครับคือกลางคืนเนี่ยมันจะเก่งมากฉะนั้นเพื่อนๆต้องบอกอย่างนี้ เวลาคุณทำ quest ตัวเนี้ยเป็นไปได้ขอเร็วๆนะครับรีบอะใช้คำว่ารีบรีบหน่อยจำจุดให้ดี นะครับแล้วก็ วิ่งไปแบบ คือจริงๆถ้าดูคลิปผมดูไปก่อนเหมือนประมาณว่าดูไปก่อนว่าเฮ้ยจุดเนี้ยอยู่ตรงไหนประมาณนี้ นะครับ อ่ะ โอเคจะถึงละ อันนี้ลากยาวเลย อันนี้ลากยาวเลยเดี๋ยวตัดดีกว่าตัดถึงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ องลิมนะ นี่เลย โดเกบีอยู่นี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย คือคุณปักมาที่ตรงเนี้ยเสร็จแล้วคุณหันหลัง โดเกบีอยู่ข้างหลังเลยนะครับง่ายๆ จุดสุดท้าย นี่คือเราเคยไปเก็บของแล้วนะครับที่จะเป็นน้ำตกตรงเนี้ยโดเกบีอยู่ที่นั่นครับ เราก็ ไปเลยปึ๊บ ถึงแล้วนะครับกับจุดน้ำตกนะจุดนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องลงไปเก็บกล่องเนาะในคลิปผมก็ทำนะครับที่เราจะลง ไปเก็บกล่อง อ่ะ จุดนี้โดเกบีจะอยู่ด้านล่างเหมือนกันครับนี่ มีคนมา หาเหมือนกันนะ ลงไปชึบ เนี่ยเพราะว่ามันจะมีกล่องให้เราด้วยนะครับแล้วก็จะมีโดเกบีให้คุย เสร็จสิ้นครับตอนนี้ ผมทำ สิ่งที่เรียกว่าบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวขอว่ายไปขึ้นฝั่งก่อนแล้วกัน ต้องบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้ครับ บันทึกการผจญภัยเล่มนี้ เล่มที่9เนี่ย บทจะง่ายมันก็ง่ายถามว่ามันง่ายไหมมันง่าย ถามว่ามันยากไหมมันก็ยากมันยากในเรื่องของ การที่คุณต้องทำตามเวลา นะครับคุณต้อง ล็อกเวลา คือบอกเลยว่าถ้าสมมติคุณมาตรงนี้แล้วมันคือช่วงเวลาประมาณ ตีสอง กว่า คุณต้องขี่ม้าจากตรงนี้ เพื่อมาเอาเรือตรงนี้ แล้วคุณก็ต้องขี่เรือจากตรงนี้มาที่เกาะนึกออกป่ะมาที่เกาะแฮโม มันก็จะกินเวลา นะครับมันก็จะกินเวลาซึ่งถามว่ามันทัน 7 โมงไหมทัน ผมว่าทันถ้าเกิดคุณมีม้าเร็วที่มันดิฟได้นะครับ ม้าดิฟอะ ที่แบบวิ่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ดิฟอย่างเงี้ย อันนี้ของผมมันกลางปีกไงแต่คือที่มันดิฟอะ ประมาณเนี้ยครับแล้วก็มีความเร็วชั่วพริบตาประมาณเนี้ยจะช่วยได้ดีมากๆทำให้สามารถเคลื่อนที่แบบจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว แต่ที่สำคัญใดๆทั้งหมดทั้งมวลก็คือคุณต้องจำให้ได้ว่า ฉันต้องมาตรงนี้ ฉันต้องมาตรงนี้ นะฉันต้องมาตรงนี้ ฉันต้องมาตรงนี้ และฉันต้องมาตรงนี้ สุดท้ายฉันก็ต้องมาตรงนี้ เดี๋ยวเรา รับบันทึกให้เพื่อนๆดูกัน นะครับอันแรกคนงานได้ใบคนงานมา หมู่บ้านดันบอล คนที่2คนงานโดเกบีเหมือนกันหมู่บ้านมูดึน อันที่3คนงานโดเกบีเหมือนกันครับเป็นระดับช่างหมดเลยนะทั้ง3อันหมู่บ้านบอชโกนบแส อันที่4ครับได้เลือด50ตอนนี้ผม 5,495 ผมรับปั๊บผมเป็น 5,500 นะครับเลือดผมขึ้นเป็น 5,500 ทันที สุดท้ายครับพลังป้องกันบวก1เพื่อนๆครับตอนนี้ AP DP ผมอยู่แค่นี้นะครับ248 284ในขณะที่พลังป้องกันผม อยู่ที่390นะครับนี่นะ พลังป้องกันผมอยู่ที่390ผมกดรับปั๊บ กลายเป็น391ทันทีนะครับนี่คือพลังป้องกันบวก1ในตระกูลทั้งตระกูลได้หมดเลยครับที่เป็น3ที่มีพลังที่ได้แบบ พลังป้องกันบวก1 พูดไม่ค่อยชัดแหละนะก็ทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงเท่านี้ครับกับบันทึกการผจญภัยทิวทัศน์ที่ไม่คุ้นชินของนักผจญภัยนะครับ พวกนี้ คงไม่ต้องทำเนาะเพราะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องนะครับ ผมคงไม่ทำแล้วก็ในส่วนของอันนี้ก็คงไม่ทำแต่ ถ้าถามว่าควรจะต้องทำอะไรอาจจะมีแนะนำนะครับอาจจะมีแนะนำประมาณนี้โอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามแล้วก็ดูซีรีส์ของบันทึกทิวทัศน์ที่ไม่คุ้นชินของนักผจญภัย คุณอาจจะดูตั้งแต่ซีรีส์1นะครับตั้งแต่เล่ม1ยาวมาถึงเล่ม9ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับใครที่รับชมมา หรือถ้าใครที่มาดูช่วงไหนช่วงอะไรยังไงขอบคุณมากๆครับคุณเป็น แค่1วิวของคุณก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจแต่จะดีมากๆถ้าเกิดคุณกดติดตามหรือกดไลค์นะครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็คอมเมนต์ลงมาสักนิดนึงก็ยังดีนะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนพลาดหรืออยากจะมาเสริมเติมแต่งอะไรเพิ่มเติมเรื่องราวนั้นๆ ก็สามารถ พูดลงมาได้นะพิมพ์ลงมาได้ไม่โกรธกันไม่ว่ากันแต่ถ้าจะด่า ขอร้องว่าอย่า <laughs> ตำหนิได้แต่อย่าด่านะครับเข้าใจคำว่าตำหนิใช่ไหมประมาณนั้นนะเช่นแบบมันมีอยู่คลิปหนึ่งผมทำเรื่องน้ำแร่อย่างเงี้ยแล้วเขาบอก แล้วก็มี ท่านผู้ชมมาพิมพ์บอกว่า แล้วก็ไม่บอกว่าน้ำแร่ซื้อที่ไหนนี่อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เปิดมา ไอ้จุดๆๆไม่บอกว่าน้ำแร่อยู่ไหนแบบเนี้ยไม่โอเคแต่อย่างเงี้ย ทำแบบแล้วก็ไม่บอกว่าน้ำแร่อยู่ไหนอย่างเงี้ยผมจะได้เข้าใจว่ะผมพลาดนึกออกไหมพอเราไปดูคลิปเราพลาดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็อย่างนั้นเราก็ขอบคุณนึกออกไหมเพราะเขามา ช่วยเราแบบนี้ แต่อย่าด่าประมาณนั้นนะครับ <laughs> โอเควันนี้ขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายจ้าหวังว่าทุกคนจะทำ เล่มนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับ เจอกัน